หึงหวงเป็นเหมือนไฟที่จุดขึ้นเพราะกลัวจะสูญเสีย แต่ถ้าไฟนั้นไม่ถูกควบคุม มันจะเผาผลาญทั้งความรักและตัวคุณเอง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการหึงหวงคือหลักฐานของความรัก แต่คนที่แสวงหาการเติบโตรู้ว่า การหึงหวงไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณรักใครมากแค่ไหน มันพิสูจน์ว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง แค่ไหนต่างหาก ลองผูกกับชีวิตจริงนะ ทุกครั้งที่คุณตรวจมือถือเขา แอบเช็คโซเชียล หรือสงสัยทุกการกระทำ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่กลับทำให้คุณหมดพลังใจ และทำให้ความรักเต็มไปด้วยความระแวง ความสัมพันธ์แบบนี้จะอึดอัดเหมือนกรง ไม่ใช่บ้านที่อบอุ่น ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การจับตาดูอีกฝ่ายตลอดเวลา แต่คือการมีความเชื่อมั่นว่าแม้เขาอยู่ไกล คุณก็ยังมั่นใจในคุณค่าและความรักของตัวเอง จำไว้ ถ้าความรักทำให้คุณหวาดระแวงทุกนาที มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความกลัวในคราบของรัก และความกลัวนั้นจะผลักคนที่คุณรักออกไปทีละก้าว ดังนั้นแทนที่จะถามว่าฉันจะจับพิรุธเขายังไง ลองถามว่าฉันจะสร้างคุณค่าในใจตัวเองยังไง เพราะเมื่อคุณยืนหยัดด้วยความมั่นใจ ความรักจะกลายเป็นอิสระไม่ใช่กรงขัง คนที่แสวงหาการเติบโตที่แท้จริง รู้ว่าความรักคือการมอบอิสระที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ ไม่ใช่การมอบพันธนาการที่เต็มไปด้วยความกลัว